เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเช่นเคย คลิปบางหันผมถ่ายยางถ่ายอ้อมนาเนาะ คลิปนี้ผมก็สิมาถ่ายตอนเกี่ยวข้าวครับ ถ่ายรถเกี่ยวครับ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อย มาอยู่ทุ่งอยู่นา อันนี้เกี่ยวนาป้าอยู่ครับ อันนี้เกี่ยวของป้า ของป้าไฮ่สุดท้ายแล้ว ของป้าเสร็จก็สิไปลงของผมแล้ว เดี๋ยวป้านั่งเฝ้าเลย <laughs> อันนี้ลองถ่ายแบบคลิปแรกเลยฮะ ถ่ายแบบปรับ 2.7K ถ่ายจักไฮ่แล้ว
นะ
ไอ้ตัดเกี่ยวจักไฮ่แล้ว
เกี่ยวมาเบิดแล้วทั้งนั้น
ไฮ่นั่นบ่ได้เกี่ยวน่ะ
บ่ได้ บ่ได้เกี่ยวดอกติ ทั้ง เกี่ยวให้ลูกชายไปปล่อยแต่รถไปเกี่ยวให้นั่น
ทางพุ่นทันเกี่ยวน่ะ
เกี่ยวเบิดแล้ว
เดี๋ยว สิเหลือส่ำนี้
เออ เหลือส่ำนี้ ข้าวเจ้าเฮาก็ไปเกี่ยวรุ่นหมู่แล้ว มื้ออื่นไปเกี่ยวข้าวเหนียวทั้งนั้น เกี่ยวทั้งนี้ไปกับเกี่ยวข้าวเหนียวทั้งนั้น ข้าวเจ้าแต่เกี่ยวรุ่นสองแล้ว
มื้อนี้เอาทางนี้ก่อน ไม่มีปลานะ
มันก็
พ่อเกียมก็ถือถุงหาปลาอยู่
<laughs>
มีน้ำขอบคู่ ขอบคู่ ก็ได้เกี่ยว โอ้ ลักปลาเด้ ฮะ เอาจักแล้ว เข้าบ้านมาหันมาบอก เดี๋ยวพักกินข้าวกัน เดี๋ยวเขาไปซื้อให้
มาเดียว
ผมมาไปแล่นงานมานี่ เมื่อวานหยุดงาน วันนี้ไปแล่น
ถามเขาโทษครับผม
บ่
บอกว่ามาเงินเดือนก็บ่เห็นกันจักเทื่อ แต่มื้อพุ่นแหละ มื้อบ่โทรศัพท์ไปมันอยู่บ้านเอง
<laughs>
โทรหามันจังได๋ติดต่อ
โอ้ย ติดต่อยากโพดว่ามอด
เขาบ่ตาก
อะไรก่อน
เขาบ่ตาก
ตากเลย ตาก โอ้ ตายแล้ว ตากนายแล้ว
เขาว่าส่วนมันเป็น โตละ 60 บาทเลย
หาปูไปขาย <laughs> พนักงานรถเกี่ยว หาเก็บปูไปขายครับ <laughs> ทางพุ่นเกี่ยวมาเบิดแล้ว พอลงมาแต่ทางพุ้น ลง เดี๋ยวมันบ่ได้ยิน เหยียบไมค์ ลงมาแต่ทางหัวนาพุ้น แล้วก็ไล่ตัดลงมาเรื่อยๆ มาฮอดไฮ่นี่ครับ ไฮ่พุ้นไปบ่ได้ ไฮ่ติดสาผมไปบ่ได้ ไฮ่นี่ก็ลงบ่ได้ แม่กับป้าได้มือเกี่ยวมือเอา ไฮ่นี่ก็ได้เกี่ยว แต่ก็สิไปไฮ่นี่บัด สิลงไฮ่นี่ อันนี้ไฮ่ของผม ของผมสองไฮ่แถวนี้ แถวนี้ของป้าครับ ของป้าไฮ่สุดท้ายแล้ว เกี่ยวของป้าเสร็จก็สิได้พักไปกินข้าวกันก่อน ค่อยสิไปลงต่อของผม ครับ กะปู ช่วงนี้กะปูแพงครับ กะปูมันครับ เพิ่นไปดองใส่ตำบักหุ่ง กำลังแซ่บ <laughs> โอเคครับผม ต้องเกณฑ์เนี่ย
ปวดหลายเนาะ
อืม
ปวดขาปวด ไปบีบลูกสังเกต แต่หมอมาคือเราเดี๋ยวก่อนนั่งขอดอก เลยยาว
บ่ยากดอก นำเก็บมัน
ฮะ
มันเอาละเอียดอยู่
เออ มันว่าเดี๋ยวค่อย เลยถามว่าลงได้บ่เนี่ย ในนา ลงได้อยู่ดอก เดี๋ยวค่อยเก็บเอาก็ได้ดอก ค่อยเฮ็ดเอา เพราะว่ามันเงยอยู่ มันบ่ได้แหมบคัก คันฮวงเขามันบ่ได้ชุ่มน้ำ
กำลังนำเก็บข้างคูครับ ไปเบิ่งเต่าครับ ปลาบ่เห็น เห็นแต่เต่าครับ โอ้ ย้านงู <laughs> งูไปอยู่ไสล่ะ โอ้ เต่าใหญ่ครับ พี่น้อง เต่าตัวใหญ่อยู่ฝั่งนู้น ไป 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 ขึ้นไป ยาว ปอด ตัวใหญ่เลยวะ อื้อหือ ตัวเบ้อเร่อเลย มันอยู่หม่องรถเกี่ยวเหยียบพอดี โอ้ งู งู งูหรือปลา ปลาหรืองู ไปลงสา <laughs> จะไปอยู่ในไฮ่นาอันตราย เดี๋ยวน้ำก็แห้งแล้ว อยู่ในสามัน ไป ไปได้บ่ล่ะ โอ้ยเนาะ ไป ไปซะแม่ กำลัง ไป ไป ไปแล้ว
A few moments later.
ว่ากินข้าวเสร็จ ที่นี่กำลังว่าสิไปถ่าย โอ้ย เดี๋ยวกล้องหันไปอยู่ ว่าหันกำลังว่าสิลงไปถ่าย แบตเบิดครับ ต้องแล่นไปเอาแบตอยู่บ้านพุ้น <laughs> แบตอีกก้อนอยู่บ้านครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนเอาข้าวไปลง บัดที่นี่ เนี่ยครับ เอารถเกี่ยวขึ้นมานาผมแล้ว โอ้ ข้าวมันลงพุ้นล่ะ มันลงไปเลิกๆ พุ้น <laughs> ข้าวลงไปใต้น้ำพุ้น ขอยาก <laughs> ข้าวมันล้มลงคักครับ มันจมลงไปในน้ำพุ้น บางอันก็ได้บ่ได้แน่ ได้แน่บ่ได้แน่ เพราะมันลงเลิกครับ มาหาแม่ แม่จ่มอีกแล้ว บ่ถือเกี่ยวมาเฮ็ดงานเนาะ <laughs> บ่ถือเกี่ยวมาเฮ็ดงานซ่อยแล้วก็จ่มเลย โอ้ ฮังมดดำ นี่ครับ ฮังมดดำ เออ มดดำ มดดำ โอ้ย ลิ้นพันกัน โอ้ แตกเยอะๆ ออกอยู่พี่น้องเอ้ย มดดำครับ มดดำ เนาะ แม่นำเกี่ยวข้าว
A few moments later.
โอเค ฮ้อน เหงื่อแตกหมดแล้ว ลาดลงก่อน ลาดลงก่อน โอ้ ลงน้ำเลย